มังคุด มังคุดมาแต่หาหมอแล้ว ติ๋ว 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 หยุด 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 ที่นอนอยู่ไหน ที่นอนอยู่ไหน ที่นอนหนูอยู่ไหน หืม เนี่ย เหมือนเขารู้นะ
แม่ไปเที่ยวมา
560 บาท ลูกเจ้านะ
แค่คนเก่า
ได้ยา ได้ยามากิน กินยาเอาบ่ได้ฉีด แต่หากแพงกว่า นี่นะ หนูต้องกินยานะลูก กินยาเลยไหมอ่ะ หืม หืม เพิ่นเห็นแม่เพิ่นเลยจับเข้าไปหาแม่เพิ่นเลย แม่กำลังทำอะไรอยู่
น้องกินนมแล้วก็นอน
ตื่นหิวแล้วลูก
บ่ได้ตื่น เพื่อกินนมให้ตื่นมากินข้าว
มา แม่ป้อนยาลูกหน่อย
โอ้ แม่เอาป้อนยา
เร็ว จับกล้องให้พ่อหน่อย พอถึงเวลาดูแลคนโตแล้ว หมดเยอะเลยนะ เบิดยาเนี่ยต้องมาหาหมออีกแล้วเนี่ย แพงเหรอยา เป็นยานี่แพงกว่า แม่น ได้เดือนหนึ่ง แต่หนูต้องไม่ไปเล่นตมนะลูก พ่อจะมัดหนูไว้นะ
ตกลงกันก่อนลูก
เนาะ โอเคบ่ล่ะ หันหน้ามาเลย มังคุด มาคุยกันก่อน ห้ามลงขี้ตม เข้าใจบ่ เบิดหลายเนี่ย หืม หมดเยอะเนี่ย หืม นี่นะ ตั้ง 500 ไปหาหมอเบิดมื้อนั่นเนี่ย ตัวเดียวเนี่ย น้ำหนักหนูอะ 29 กิโลแล้วลูก
โอ้
อุ้มขึ้น
คุณมาหาแม่หน่อย
อุ้มขึ้นน่ะเด้
มาเร็ว มาเร็ว
โตจนสิล้ม หาแม่เร็ว เร็ว
หมอไม่ฉีดยาให้ก่อน
หาแม่เร็ว
คุณมาเร็ว เร็ว เร็ว เร็ว
โอ้ย มันนะ
เรียก เรียก น่ารัก รัก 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 น่ารัก น่ารัก
บางคนว่า
ลูกนะ
ทำไมเราเลี้ยงในบ้าน แล้วก็ทุกอย่างมันยังไม่เสร็จนะ ด้านนอกมันแดด รอบบ้านมันแดด แล้วก็เลี้ยง
น้องก็อยู่ไกลอยู่
แล้วก็เลี้ยงมาแต่เล็กๆ ทุกคน แล้วก็เบียร์ว่าเบียร์ฝึกฝนมาอย่างดีนะ บางคนเนี่ยเขาจะรู้จากที่นอนของเขาเลย ถ้าบอกเขาจะบอกไปใกล้ เขาแค่อยากไปทักทายแม่ว่าแม่ทำอะไร
เดี๋ยวไปส่องดู
ส่องมันซื้อครับ อยู่นอกก็แดดนะครับ แล้วก็สงสาร
โอ้ย อยู่บ่ได้
แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราจะเอาน้องมานอนนอกอยู่ ก็ค่อยๆ ฝึกไปเนาะ ลงรถเสร็จอะไรก็จะค่อยทำบ้านให้นะครับ ดูก่อน อ่ะ แม่
มากินยาลูก กินยา กินยา
กินนม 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 โอ้ย นี่นม หมอให้นมมากินในลูก ไหน เป็นเหมือนช็อกโกแลตเลยนะลูกหมอบอกนะ แพงนะตัวนี้
บ่ น่าจะดีกว่านะ ตัวยาจะดีกว่า
นี่กินยา แล้วแม่เมื่อไร
มาแล้วเรามาถ่ายคลิปไปซื้อ
เนี่ยคุด น่ากินเลยเนี่ย มา มาเร็วเร็ว กินมาเร็ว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 ฮัลโหลอ่ะเร็วเร็ว มามาเร็วเร็วเร็ว เร็วฮะ เฮ้ยกินกินเออ กินนะลูกกินอย่าเล่น โอ้กินแล้ว กินอะไร
เอาใส่ปาก
เนี่ย โอ้เป็นยา กินเลยลูก
น่าจะมีรสแบบอันนั้นอยู่
มามากินพ่อกินนะมาพ่อกินเลยมา มาพ่อกินนะขอ เร็วรีบกินเร็ว รีบกินเร็วนะพ่อกินนะ กินเร็วยังวะ ขอพ่อขอได้ไหมขอกินหน่อยขอกินหน่อยเร็ว ขอกินหน่อยเร็ว ขอกินหน่อยเร็ว เร็วขอกินหน่อยเร็ว ขอกินหน่อยเร็ว ขอเร็ว
เอาพามาเช็ดขี้ตาให้ลูกหน่อย
ขอหน่อยเร็วขอกินหน่อยเร็ว หวงหวงหวง ขอกินหน่อยเร็วขอกินหน่อยเร็ว ขอกินหน่อยเร็ว
มุนดำแย่งกินเด้อ
เร็ว แพงขนาดนี้ยา หนูกินยาเก่งมากเลยลูก
ขนมลูกขนม
หมด600เลยนะลูก
<laughs> เราขายไก่มื้อหนึ่งหัวเลยลูก
660เด้อ
อืม
ไม่ค่อยหาหมอกับสินฟาง งดลงน้ำยาเนี่ยให้กินแล้วบ่
เออให้กินอะไร
ไม่อยากกินแมลง
ต้องเฝ้ามันเวลามันออกไปข้างนอก
ยาลดคันยาฆ่าเชื้อเช้าเย็น
ปล่อยเป็นเวลา กินแล้วเนี่ย
ลูกให้กินตอนแรกบ่ให้กินเลยบ่
บอกให้กินเลยเนี่ย
กินเลยนะลูกนะจะได้หาย ใจเย็นใจเย็นให้กินไปแล้ว โอ้หมดแล้วยาน่ะนี่เศษของเบียร์แล้วมันแพงนะกิน เหนียวเหนียวกิน
พิษหูดังอ่ะลูก
ไปหาหมอไปดื้อ
เอาแล้วทางนานี่บ่เทสื่อเหรอ
เฮ้เขาคัดประทันมืออื่น เขาอีเพศตรงมาเลยบอกให้คิดแต่ ตรงตรงเลย ตรงกว้างและหนาแน่น ออกไปอีกเม็ดหนึ่ง บ่ทันเอาครับบ่ทัน มาทีนี้มา กินยามามา พ่อจับอุ้มหน่อยเร็ว มาเร็ว
เดี๋ยวก็หายแล้วลูกโอ้ย
คุณข้อครับ
หมอเขาว่าใบเตยเป็นภูมิแพ้
คุณแม่ พ่อจับอุ้มหน่อยเร็ว
คุณน่ะท้องจนบ่เป็นตาเอาหมด
ตัวหมกใหญ่เลยเนี่ยบางน้อง พ่อหนักมากอุ้มหนูขึ้นโต๊ะนะ มันเพิ่งแบบนี้ เริ่มเม่มปากมาแล้ว อ่า เร็ว
<laughs>
เร็ว เร็ว
กินลูกกินมันจะได้หายคัน
เก่งมากเก่งมากเลยลูกพ่อ เก่งมากเลย หนูเป็นเด็กดีของห้องลาดด้วย นี่ที่เรารัดไว้ทุกคนเพราะว่าหนึ่งบ่อยากให้ไปเล่นน้ำมักชอบเล่นน้ำแต่ไม่รู้ว่าน้ำสะอาดหรือน้ำสกปรกนะ ชอบเล่นน้ำมาก เลยต้องรัดไว้แต่เดี๋ยวจะมาสีซื้อกระมังไงมาใหม่ให้ เนาะ พ่อซื้อมาให้เนาะ
พ่อก็เอาน้ำใส่กระมังเหรอลูกมันฮ้อนเหรอเดี๋ยวลงรถฝั่งคนเซ็ตจังเอาไปใส่ไว้หมด
เนาะ พ่อซื้อให้เนาะ หนูก็อย่าดื้อเด้อ ดูแลน้องเด้อน้องก็นอนเหมือนกันเด้อ พ่อจะรัดหนูไว้เด้อ
หนูดื้อไง
แล้วถ้าเฮ็ดทำทารับเด้อ เวลาให้เฮ็ดทำทารับเลย โอ้ตัวหนักมากเลย ไปละโอ้ รำคาญเนาะไปละ ไปละไปละ
ไปตลอด
ไปละรำคาญ มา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 ที่นอนเที่ยงตรงไหน
ไปนอนนู่นไปไปนอนนู่นไป
เร็ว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 
ไปเร็ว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 
ที่นอนอยู่ไหนเร็วเร็ว
เร็วเร็วฝั่งนู้น
ที่นอนอยู่ไหนที่นอนอยู่ไหน
ไปเร็วไปพ่อไม่ได้ตีลูกไปนอนที่นอนหนู
ไม่นะยัง
ไปนอนที่นอนหนูไปลูกไป
เร็ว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 ที่นอนอยู่ไหนเร็วเร็วเร็ว
ไปที่นอนอยู่ไหน ไปไป
เร็วเร็ว
ไปเร็วเร็วเร็ว ไปนอนที่นอนหนูเร็ว มังคุด มังคุด พาไปหาหมอแล้ววันนี้เพราะว่าเมื่อไปเมื่อวานหมอเขา เปิดบ่ายนะคะพอดีบ่าวเบียร์ก็ต้องไปขายของนะคะแล้วก็เลยพาไปวันนี้นะคะ หวังว่าหมอนี้จะถูกนะมังคุดนะ
มามา
แต่ข้าเจ้าไปหาหลาย
รัดไปก่อน
สู้ทางเงอมันบอกคาบหรอ
มื้อแลงสิปล่อยไปกินเหนียว อย่าลงน้ำปล่อย
ต้องเฝ้า
ก็คือมัดไว้กับแดด
ต้องเฝ้า
หรือนี่เก่าเหรอครับ เฝ้ามันเก่าไปอยู่นอก เพราะเขาลงตลาดก็ต้องปล่อยไว้ไว้นี่
บ่ อัน เอามันจะหน่อย จะหน่อยก่อนจะเอาไปน่ะ จะเอาไปปล่อยมันไปขี้ไปเยี่ยวก่อน แล้วจะเอาเฝ้ามัน แล้วก็เอิ้นมันเข้ามาไว้คือเก่า เพราะว่ามันฮ้อน มันมีบ่อนอยู่ แล้วจั่งค่ำๆ จั่งปล่อยออกไป
ส่วนคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เฝ้าแม่มันมาเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ